กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงแจ๋วๆจาก สาว Pim UDON2UK พี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะสบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะค่ะสาวพิมพ์กะสบายดีเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้สาวพิมพ์สิ มา เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะทุกผู้ทุกคนอ่ะหลายๆคนก็อาจจะเฮ็ดเป็นแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่า ดินเนอร์ ของคนอังกฤษ เขาทำกันยังไงเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็จะฮู้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจังซี่คือกันบ่จังซี่แหม่พี่น้องค่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์ก็สิไปได้ไก่มานี่แหละที่เว้าไปคลิปที่แล้วนะคะไปได้ไก่มานะคะ สาวพิมพ์ก็สิ ล้างเนาะค่ะมาล้างเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเอาก่อนอื่นก่อนแล้วก็ต้องล้างอยู่แล้วนะ โอ้ยหงึดหลายที่ไม่จะว่าหยังว่าติหรือว่าจังซี่ละว่าไปตามเรื่อง เล่นเล่นไปตามเรื่องว่าติ <laughs> ล้างล้างไก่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  ล้างไก่ล้างไก่ล้างเนื้อ เออ แล้วก็เนื้อแกะของสาวพิมพ์กัดสิเอามาล้างนะคะนะพี่น้องค่ะ เนื้อแกะสาวพิมพ์มักมาตะกี้มันตะกี้เหม็นเด้ กินบ่ได้เลยมันเหม็นมันกันมัน กินมันแห้งนะคะ กินมันแรงเกินนะคะ แต่สมือนี่ คันสิเฮ็ด ดินเนอร์ต้องเลือกเอาเนื้อแกะก่อนนะพี่น้องค่ะ <laughs> ผู้มักไก่กับมักเนี่ย แต่ว่าสาวพิมพ์มักเนื้อแกะนะคะ เฮ็ดหยังมาติ ซ่อมเสียบนะคะนะซ่อมนะคะเนาะ เสียบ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 นะคะ เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะ บ่มัน บ่ได้ ยากคือช่วง คริสต์มาสนะคะพี่น้องค่ะ เนื้อแกะนี่เสียบแล้วอย่าง กระเทียมนะคะ กระเทียมยัดลงไปนะคะพี่น้องค่ะ ยัดกระเทียมลงไปเลยนะคะ กลิ่นมันหอม มันยัดได้บ่ซ้ำ <laughs> ตัดแล้วนะคะ ตัดเลยให้มันเป็นรูแล้วก็เสียบกระเทียมลงไป นะคะ 3 นาทีผ่านไป แล้วก็ แป๊บหนึ่ง Oops a daisy Oops a daisy โรสแมรี่ ยายลงไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ ใส่ไก่นั่น ที่เป็น ใส่ระเบิด ถิ่มตัว เกลือนะคะสาวพิมพ์สิใส่แบบ เกลือเพชรนะคะพี่น้องค่ะ ให้มันมีรสชาติอร่อยอร่อยนำนะคะ มันสิมีหอมในตัวมันอยู่แล้วนะพี่น้องค่ะ ใส่เกลือเค็มๆสาวพิมพ์ก็ใส่รสดีไปลงค่ะ จริงๆสาวพิมพ์สิเอียบไว้เนาะค่ะมือบ่ได้เอียบเนาะค่ะก็เลย ใส่แบบนี้ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเข้าตู้อบนะคะพี่น้องค่ะตู้อบนี่เปิดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ใส่ละตู้อบข่อยอยู่ใส่ละฮะ เห็นบ่ เห็นตู้อบข่อยบ่พี่น้องค่ะ นั่นเด้เห็นอยู่ได้ละนะ เห็นอยู่เห็นอยู่ ตู้อบเปิด195ใส่เข้าไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ ปึ๊บ หนักจวดเลย ไก่ จวดเลย กินสี่คนปานเฮ็ดเลี้ยงหัน10นั่นแหละ แค่รอเวลาให้มันสุกนะคะก็ช่วงที่เขารอเวลาเขาก็ เฮ็ดหยังต่อบัดนี้ แป๊บหนึ่งพี่น้องค่ะ ช่วงรอ ไก่สุกสาวพิมพ์กะ จะ ปอก มันฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะปอกมันฝรั่งต้มนะคะ ต้ม แล้วก็ บดนะคะ ปอกปอกปอกแล้วก็ต้มบดนะคะพี่น้องต้มบดแป๊บหนึ่งนะพี่น้องค่ะแล้วสาวพิมพ์ ปอกเสร็จ ค่อยมาเบิ่งกันนะคะตอนนี้ก็ หม้อก็ต้มน้ำถ่าแล้วเรียบร้อยนะคะนะพี่น้อง เกลือใส่ลงไปในหม้อ ใส่เกลือลงไปในหม้อ หัวสวีทสับๆ ปานเปียกด้วยนะคะเนาะ โอ้ย พวกซุ่มนี้คือต้ม ต้มแล้วก็บดนะคะพี่น้องค่ะนั่นแหละพี่น้องแล้วไอ้สาวพิมพ์เฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้วสิให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอดู ช่วงต่อไปนะคะพี่น้องว่า ทำแล้วมามันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะดินเนอร์ ของคนอังกฤษนะคะพี่น้องจ้า เราค่อยเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องถั่วนี่ตำแซ่บ หวานกรอบ อร่อยนะคะตำใส่มะแครอทโอ้ที่หนึ่ง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ยังต้มบับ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 อยู่ ยังบ่ได้เสร็จเลยนะคะพี่น้อง รออีกแป๊บนะคะว่า ดินเนอร์ของสาวพิมพ์เสร็จแล้ว จะเป็นจังได้รอต่อไปนะคะ จงรอต่อไป เสร็จแล้วพี่น้องจ้านี่ก็คือผักต้มนะคะผักต้ม ต้มผักนะคะ จริงๆนึ่งนั่นละ <laughs> มันเป็นต้มดอกนึ่งนะคะเนาะอันนี้ผักเป็นผักหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นมันบดนะคะ มันบดกับหัวสวีท หัวสวีทกับแครอทบดใส่กันนะคะพี่น้องสีเหลืองๆนี่นะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นมันบดนะคะต้มแล้วก็บดนะคะ พี่น้องค่ะโอ้ยอมอน อันนี้ก็สิเป็นได้ มันอบกับไป หัว turnip มัน parsnip อบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อบแบบง่ายๆเนาะค่ะบ่มีอหย่างมากมายเนาะค่ะใส่น้ำมันใส่เกลือแล้วก็อบเนาะค่ะแล้วนี่ก็สิเป็นได้ ไก่ ไก่กับเนื้อแกะอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อแกะกับไก่อบนะคะ เรียบร้อยนะคะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็รอแค่กินนะคะพี่น้องค่ะ จัดใส่จานแล้วก็กินนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปสาวพิมพ์ก็สิมาเฮ็ดซอสนะคะ พี่น้องซอส อันนี้ซอส เกรวี่นะคะ พี่น้องค่ะ เป็นซอส เป็นเกรวี่นะคะน้ำอยู่ในหม้อนี่คือน้ำต้มไอ หัวสวีทแล้วก็ต้มแครอทนะคะเนาะมันก็สิมี ชิ้นส่วนที่มันหลุดลุ่ยลงออกไปอยู่ในหม้อนะคะสาวพิมพ์ก็สิปั่นเนาะค่ะมันถึงได้เป็นสีนี้ไงค่ะพี่น้องล่ะแล้วก็สิ น้ำ ที่มันย่อยออกจากพวกเนื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะปั่น ปั่นเข้ากันนะคะเนาะปั่นให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะมันจะบ่ได้เป็นก้อนเป็นนู่นนี่นั่นนะคะไอ้สีดำๆอีหยังนี่ก็คือเป็นไอ้ นั่นแหละค่ะไอ้เป็นกระเทียมก็เป็นนั่นที่มันหลุดออกจากไอ้เนื้อที่สาวพิมพ์เสียบเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วสาวพิมพ์ก็สิเทซอสเทผง เกรวี่ลงไปนะคะพี่น้องค่ะผงเกรวี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนเนาะค่ะคนให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนไปเรื่อยๆเนาะ บ่ให้มันเป็นก้อนนะคะพี่น้องค่ะ อย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ ใส่ไปเบิดเลยเนาะค่ะเนาะให้มัน เดี๋ยวให้สาวพิมพ์คนมันกันนะคะพี่น้องค่ะ คนก่อนนะคะเนาะ แป๊บหนึ่ง สุกแล้วนะคะพี่น้องค่ะน้ำเกรวี่ของสาวพิมพ์นะคะเนาะ น้ำเกรวี่นะคะพี่น้อง ก็ คนพอดีนะคะคนพอดีนะคะเอาไว้ราดเนื้อนะคะเอาไว้ราดพวกไก่พวกเนื้อนะคะเนาะพี่น้องค่ะ จะเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวพิมพ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อกันมากันฮักกันแพงสาวพิมพ์กะอย่าลืมกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำเนเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เนาะค่ะเนาะแล้วสาวพิมพ์จะได้ แวะเวียนไปหาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยู่ดีมีแห้งกันทวนนาเด้อพี่น้องจ้าคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ โรคจะได้ภัยอย่าพานม่านอย่าพอเด้อพี่น้องจ้าเฮงๆร่ำๆรวยๆปังๆนะคะพี่น้องบ๊ายบายแล้วพ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะอาจจะยาวไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย